การแปลงร่างหมายความถึงไม่เพียงแต่การเปลี่ยนรูปแบบเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการเกิดใหม่ทั้งหมด เป็นชีวิตใหม่ ในรูปแบบชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่า สูงกว่าและเหนือกว่า และการรวมร่างของชีวิต นี่คือการเปลี่ยนแปลงอันศักดิ์สิทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จากรูปแบบชีวิตที่ต่ำกว่า และหนาแน่นกว่า ไปสู่รูปแบบชีวิตที่สูงกว่า และเบาสบาย ซึ่งคุณจะได้รับแสงสว่างจากภายในและภายนอก เมื่อคุณแปลงร่างจากภายใน โลกภายนอกของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เพราะตอนนี้คุณกำลังทำงานในสนามพลังงาน และการดำรงอยู่ที่สูงขึ้น ขณะที่พลังงานภายใน สะท้อนพลังงานภายนอก ในการทำสมาธิอย่างลึกซึ้งเมื่อเช้านี้ และสองสามวันที่ผ่านมา ฉันขออย่างแท้จริงว่าความรักอันศักดิ์สิทธิ์จะซึมซาบเข้าสู่ร่างกายทั้งหมดของฉัน สนามพลังงาน ทุกเซลล์ และสาย ดี เอ็น เอ ตลอดจนหัวใจและจิตวิญญาณของฉัน จากนั้นฉันก็ทำสมาธิเกี่ยวกับประสบการณ์ที่แท้จริงของมนต์ ฉันเป็นที่รักสองครั้ง ฉันเป็นที่รัก ฉันเป็น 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 เมื่อคุณเริ่มรู้สึกถึงมนต์นี้ ด้วยคำว่า ฉันคือสิ่งนั้น ฉันคือบางสิ่งที่อยู่ลึกล้ำ และดั้งเดิมจะปลุกขึ้น ภายในจิตวิญญาณของคุณ ความทรงจำอันลึกซึ้งของจิตวิญญาณของคุณเองที่ถือกำเนิดมานานแล้ว โดยพระมารดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ในฐานะหนึ่งเดียวกับพระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ในความรัก ผ่านความรัก ภายในความรัก ความรักที่เหนือโลก และเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ความรักที่เป็นนิรันดร์และอยู่ทุกหนทุกแห่ง ความรักที่แท้จริง ความรักที่โอบล้อมทุกสิ่ง อมตะ อมตะชั่วนิรันดร์ ผู้เป็นที่รัก การเปลี่ยนแปลงรูปร่างในความจริง หมายถึงการรวมตัวของผู้ที่เป็นที่รักอย่างสมบูรณ์ และสมบูรณ์ ตัวตนของจิตวิญญาณ ผู้เป็นที่รักชั่วนิรันดร์ การเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หมายถึงการยอมให้ผู้เป็นที่รัก เป็นอมตะ เป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อยกคุณเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดอย่างเต็มที่ เพื่อที่จิตวิญญาณทั้งหมดของคุณ และภาชนะทางกายภาพจะไหลเข้าเป็นหนึ่งเดียว เหมือนกับน้ำอมตะและต้นไม้แห่งชีวิตในจักรวาล ผู้เป็นที่รักชั่วนิรันดร์ หนึ่ง จูดิส คูเซล ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ
คืนสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคน
ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง
สู่การตระหนัก
เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
เป็นความสว่างสุขสดใส
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นน่ายินดีทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว